เอาโอ้ยกดวิดีโอไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว
แน่นอน เออไปก่อนไปก่อนเออ
ใจตำนาเลยนะ
ครับพริกอะไรด้วย
แล้วพี่ก่อน
กำโดดครับ
ครับ โอ้โหไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดครับ
พริกขี้หนูกัดปิดไว้รอแล้ว
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดบ้านมึงอะดิเผ็ด
กัด ลูกโดด
ครับ เด็กได้ลำคอ
ก้างไม่เหรอ โอ้ยมืดมืด สวัสดีครับอยู่กับโกวินพากินพาเที่ยวสมจ้า สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคน วันนี้มากับ
มนตรีอยู่เดอะเบลมา10 ปีแล้วนะจ๊ะบางคนอาจจะจำได้บางคนอาจจำไม่ได้ มาอยู่ไอ้ธรรมแจ๊ะเนี่ย มากินลาบกันมาเนี่ยลาบเลือด ใส่มีเหล้าขาวด้วยเนี่ยดูพี่น้อง
นี่ สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับเกมนนยำปลาครับ
สวัสดีครับเอบ้านโนนครับผม
นี่
คนเดิม
สวัสดีปีใหม่เขาดิ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อวยพรให้
ครับปีใหม่ก็ อวยพรให้ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแฮงด้วยครับพี่น้อง
ซื้อเลขให้ถูก
ได้
เอา
นี่
เอาไม่จบ
นายยังไม่จบ
กิน
จะคุยให้ฟัง
กินโชว์ก่อนกินโชว์ก่อน
กินโชว์ก่อนนะจ๊ะ
กินโชว์
ขอสักคำก่อนนะจ๊ะ
คำโอ้
แต่มันขมมากเลย
ขมมากเลยนะ สุดยอดเลย กินโชว์ก่อน
นี่นะจ๊ะนี่
อือหือ อือหือ
อือหือ
อือ
เขาปากแล้วมันเหมือนขมอะไรโอ้ย
เอาตามด้วยเนี่ย
ตามด้วยผักดีกว่า
ผัก
ขมอะไรวะ ผักกี เขาเรียกผักกีลาว ผักกีไทยคงโบแมนหรอก
อือหือ อือหือโอ้โห
หอมมากเลยนะจ๊ะ
ก้อย
เดี๋ยวกินกันนี่เดี๋ยวก็ เนี่ย
อือหือ
อืมคุณได้
ไง
กรุบกรุบอือหื
โอ้กรอบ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 
อ เอ้าเอ๊ะ
เอ๊ะปกกีฬามันลอยเด้อ
ปลาคีเราอร่อยเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย
เอมันชอบกินแบบนี้
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดใหญ่ๆ
ลูกโดดลูกโดด
ถือไว้ เอมันสุดยอดเลย
โอ้มันกินพริกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูมันดิมันของจริง
ตายแล้วกู
FC มันเยอะ
นะครับ
มันของจริงนี่เอ้ย ตามด้วย
ตามด้วยพริก
กัดก๊อบก๊อบ
โอ้ยพริกโดดด้วย
อื
ตาย กูนี่จะตาย
อร่อยครับพี่น้อง
เนี่ย เผ็ด
สนุกสนานนำกันด้วยครับปีใหม่เด้อครับพี่น้อง ของแท้โอ้ข้าวโพด บ่มีมะละเนาะ ปลาโด ก้อย ขมได้ แซ่บ
พริกยังเผ็ด
โอ้โหแต่ กูละเผ็ดแทน
แก้คาวจังหน่อยไหม ดับคาวดับคาว
นะดับขาดับขาหน่อยดับขาหน่อย
จมปากเลย
ดับขาเลย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ขมอำลำพอดีเลยครับเพชรขึ้นสมอง
เป็นยังไงแดกเป็นลูกขนาดนั้น
เข้มขา ขมอำลำพี่น้องเอ้ย โสภา ปาทุ สันสัน ลูกโดด ครับ
แดกเลยลงคอนะ
ก้างก็ไม่เหลือ บะเพ็ดครับ บะเพ็ดเลยแซ่บ อ้าวเจ้าเกม
จัดไป อย่าไปหยองกันเนี่ย
มา
โดดเลยโอ้โหใหญ่สำนาเลยนะแล้วก็พริกอะไรด้วยนะ โคตรได้
เอ้าเอ๋บ้านนนท์ไม่ยอม
ครับไม่ยอมเหมือนกัน
จัดเลยคำโอ
คำโอ
นั่นแหละนั่นแหละ
ดูครับ
น้ำพริกพริกก่อน
จามลูกโดดครับ
กัดโอ้โหโอ้โห ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดครับ
เอามนตี
เอาผักใส่เนี่ยผัก
กูสั่นไปหมดแล้วกูเห็นพริกกูก็สั่นแล้ว
ยังไม่ได้กินพริกเลย
มันหอมใบมะกรูดแล้วมันก็นั่นอยู่นะ มันไอ้พวกตะแหลไม่ต้องเชื่อมันหรอกไอ้ตะมะแจ๊ะเดี๋ยว
เอากินกรอบๆเลย
กัดพริกอีก กัดพริกก่อนไอ้ตะมะแจ๊ะมันโกหก ตะแหล พริกยังไม่กัดเลยกูผิดไว้รอละ
ใจเร็วๆเร็วๆ
โอ้
FC รอ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดบ้านมึงอะดิเผ็ดไป กูไปกิน
ให้ป๋าชิมก่อนเอาคำโอ้โอ้
โอ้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 
เอากินบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยนะปูเพิ่นที่กิน
เออปลาปลาปลา
มีพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำ
พริกน้ำพริกน้ำ
เอาโดดโดดโดดเอาถือไว้
พริกสีแดงคุณนะ
เอาสีแดงโอ้โห
สีแดงพร้อมโอ้ยสีเขียวว่าเอาสีแดง
ไฟพ่อ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มันที่สวยหรือเปล่า
เอาเอา
สวยป่ะป่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย วัดเจียว
โอ้อำลำเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
โอ้ยเผ็ดแสบร้อน
ถึงใจ
หอมอีกต่างหากนะผักชี
ว้าย โอ้สุดยอด
ผักชีลาว
นะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
จะ แซ่บพี่น้อง เอา
ส่งไป
เกม
เกม
ไป
ปีใหม่นานๆเทีย
น้องเคยน้องเคย
นานเทียได้กินนะ กิน
นั่นเขาเรียกปู่ตีเนาะเนาะเขาเรียกปู่ด้วยเนี่ย
มายอมแพ้ แซ่บปะ
แซ่บครับนัวนัว
นัว
นัวนัวนัว
โอ้
เอ๊ะ
ใส่ข้าวโพดอีกหน่อย
ใช้มือเลยนะครับ
เอา
เลย
สีมือพร้อม
เอามา
นี่ครับ
ใส่มือพร้อมเดี๋ยวเนี่ย
นี่ครับ
ยกปาก เห็นว่าเห็นว่าเนี่ย
เอาละครับบรรยากาศบ้านเราเนาะก็แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยเงินทองซื้อเลขให้ถูกเด้อ <laughs> เอาละครับ โกวิน Channel มื้อนี้ ไปละสมแจ๊ะที่สุดแล้ว
แซ่บ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แซ่บ
เอาเกม
บ๊ายบายครับ
สวัสดีปีใหม่ร่ำรวยครับ บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่
ปู่เจริญ
บ๊ายบาย
การแค่มาดีกู
บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเต้นเฮ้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 
สวัสดีปีใหม่